สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบฮะ ส่งงาน Ford 3.2 ครับ ใส่เทอร์โบ f55v แปรผัน ชุดอินเตอร์ แล้วก็ remap ช่างเมนครับ เบิ้ลเลย โอเคประมาณนี้ไปวิ่งกัน มาเรามาดูวิ่งกันครับ
ดีไหม
เอาแล้วแต่เลย ไปดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ เนี่ยครับฟุตประมาณ30 ปอนด์นะครับ แต่ว่าล้อใหญ่มาก ล้อใหญ่มากยาง30เลย รถเดิมๆนะครับมีท่อมีเทอร์โบหัวฉีดเดิมนะครับมีท่อมีเทอร์โบอินเตอร์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยโอเคนะครับขับใช้งานได้ ขึ้นเขาลงห้วยอันนี้ออฟโรดจ๋าเลยนะครับ
ติดบูทประมาณ1,700
ติดบูทประมาณ 1,600 1,700เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสาวกฟอร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2,200 3,200นะทำได้หมดนะครับ สวัสดีครับ